ที่เราทุกคน ต่างวัยต่างอาชีพ แล้วก็เราก็มารวมกัน โดยที่เราไม่คิดอะไรเลย นอกจาก มีมิตรภาพและก็การออกกำลังกายนะครับ ตังก็ไม่คิดนะครับ แต่ขอให้ช่วยใส่กล่องหน่อย เพื่อจะได้มีอาหารเลี้ยง ลูกหลานของเรานะครับนะครับ เมื่อสักครู่ได้ได้ยินเฮียฮงพูดเกี่ยวกับเรื่องการลงขันเนี่ยผมเองผมผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เรามาทานอาหารเนี่ยเราก็ใส่ เผื่ออีกสักนิดนึงเพื่อถือว่าเป็นการทำบุญนะครับ อาหารที่เราได้เตรียมมาเนี่ยเราก็ได้เตรียมให้กับลูกหลาน เยาวชนของเรานักกีฬาของเราได้ได้ทานด้วย อันนี้เราก็ไม่เก็บเงินเขานะฮะเพราะฉะนั้น บุญอะไรที่เราทำนะครับ คงจะไม่มีใครมีความสุขเท่ากับตัวเราเองที่เราได้ทำนะครับ ครับเอาละครับสำหรับในวันนี้เนาะเราทุกคนก็มาร่วมร่วมรวมกันณที่นี้เพื่อระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ให้ช่วยดลบันดาล ให้ เฮียของเราแล้วก็ลูกหลานของเราน้องมิวนะครับน้องมิวนะครับ <laughs> คนละครึ่งเลยนะครับนะครับ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับ ให้ช่วยดลบันดาลให้น้องมิวและเฮียเสียของเราคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ และมีความสุขมากๆนะครับและอย่างน้อยก็ขอให้คิดว่าท่านมีทุกคนที่อยู่ณที่นี้เป็นเพื่อนท่านนะครับนะครับ ขอให้มีความสุขครับ ช่วยกันร้องเพลง
อ่า
อ่า
อ้าว
เอา
เอาเลยครับ
อ่านะครับเอาผมนำเลยนะครับ
เอาตัวเสียงตัวเสียง
ครับ วันนี้มีเอ่อ
เอาเอาอะไรเลย
มีคาราบาวมาคาราบาว
คาราบาว
เอาเลยครับ To you Happy birthday to you
เฮ้ยกดค้างไว้ดิ ถามเพราะว่า พี่บอลเมื่อยแล้วนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเลยครับเป่าไฟแช็กเลยครับเพราะว่าเทียนไม่มีเนี่ยเป่าไฟแช็กเลย
ถ่ายได้อีกอะ
เป่าเลยครับเป่าเลยเออ
เทียนนะ
เออ โอเคครับ เอาเลยครับ เฮียเป่าเฮียเป่าเลยเฮียเป่าเลยแล้วเอาไหนไหนไหนเอาไหนไหน เอาเชิญครับเชิญขนมลองดู ขนมจากร้านเชฟเบเกอรี่สมาชิกของกลุ่มเราเองครับ ขนมขนมเค้กจากเชฟเบเกอรี่เป็นสมาชิกของกลุ่มเราเอง
เชิญเลยไม่ต้องเกรงใจผมหรอก
เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องจัดการให้หมดแล้วเนี่ย